ก่อนหน้านี้คณะพยาบาลศาสตร์เรานะคะก็เปิดหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษานะคะซึ่ง ระดับปริญญาโทเนี่ยจะใช้เวลาในการเรียนประมาณสองปีขึ้นไปนะคะก็คือระยะเวลาตามหลักสูตรเนี่ยสองปีนะคะก็คือใช้เวลาเรียนจริงๆไม่เกินห้าปีนะคะแต่ว่าอย่างที่เราทราบอะค่ะวิชาชีพพยาบาลเป็นวิชาชีพที่ค่อนข้างจะขาดแคลนนะคะในระยะหลังๆมาเนี่ยผู้เรียนของเราก็ประสบกับปัญหาว่าไม่สามารถที่จะลาเรียนได้อย่างต่อเนื่องนะคะในเบื้องต้นเนี่ยทางคณะพยาบาลเนี่ยก็มีการออกแบบการจัดการเรียนการสอนเพื่อเอื้อแล้วก็ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนโดยการปรับนะคะเวลาในการเรียนการสอนเนี่ยมาเป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะแต่ว่าถึงแม้จะแก้ปัญหาแบบนี้แล้วนะคะผู้เรียนก็ยังประสบกับปัญหาอยู่ดีเพราะว่าระยะเวลาในการเรียนค่อนข้างจะใช้เวลานานเนาะถึงแม้จะเรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็ แต่ว่าเวลาเรียนเนี่ยมันถึงสองปีขึ้นไปนะคะมันก็ทำให้อาจจะส่งผลกระทบต่อการทำงานได้นะคะอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เราก็เลยมาพิจารณาจากปัญหาของผู้เรียนของเรานะคะแล้วก็ สอบถามความต้องการนะคะผู้เรียนของเราก็บอกว่าอยากเรียนที่มีระยะเวลาสั้นลงนะคะแล้วก็ สามารถที่จะเอื้อให้เขาได้มีโอกาสมาศึกษาโดยที่ไม่กระทบกับหน่วยงานนะคะก็เลยเป็นที่มาของหลักสูตรสัมฤทธิบัตรของคณะพยาบาลนะคะมันจะแตกต่างจากเดิมค่ะเพราะว่า ในหลักสูตรสัมฤทธิบัตรของเราเนี่ยเป็นหลักสูตรแบบสะสมหน่วยกิตค่ะสะสมหน่วยกิตก็คือใช้ระยะเวลาในการเรียนสั้นๆนะคะในหนึ่งวิชาเนี่ยจะใช้เวลาในการเรียนประมาณ ห้าถึงหก สัปดาห์แล้วเราจัดการเรียนการสอนเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เอื้อแล้วก็เปิดโอกาสให้กับพยาบาลที่ปฏิบัติงานอยู่นะคะให้เขาสามารถที่จะทั้งเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะถ้าเขาบริหารจัดการได้นะคะ เสาร์อาทิตย์ติดต่อกันประมาณ ห้าถึงหก สัปดาห์เขาก็สามารถเข้าเรียนแล้วก็สำเร็จในโครงการสัมฤทธิบัตรเราได้หนึ่งวิชาแล้วนะคะนี้ก็คือถือเป็นความแตกต่างนะคะอย่างที่ เรียนให้ทราบค่ะรายวิชาที่เราเปิดสอนเนี่ยมีทั้งหมดสามวิชานะคะ จะบอกว่า สามวิชานี้เป็นวิชาแกนนะคะคำว่าวิชาแกนนั่นหมายความว่าในหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตหรือหลักสูตรระดับปริญญาโทของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสาขาการพยาบาล ผู้ใหญ่และผู้สูงอายุการพยาบาลเวชปฏิบัติชุมชนนะคะหรือว่าการบริหารทางการพยาบาลไม่ว่าจะสาขาใดก็ตามในหลักสูตรปัจจุบันหรืออนาคตของเรานะคะจะต้องเรียนในสามวิชานี้ถือเป็นวิชาแกนเป็นวิชาบังคับที่ไม่ว่าจะเรียนสาขาใดต้องเรียนวิชานี้ต้องผ่านวิชานี้นะคะเราเลือกมาสามวิชานะคะวิชาที่หนึ่งนะคะก็จะเป็น วิชา ระบบสุขภาพและการจัดการทางสุขภาพนะคะ ซึ่งวิชานี้เนี่ยจะบอกเลยว่าจะเปิดมุมมองของผู้เรียนค่ะ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับนโยบายนะคะ เกี่ยวกับระบบการจัดการทางสุขภาพนะคะ จะเรียนรู้เกี่ยวกับการแนวทางการประยุกต์ใช้ เทคโนโลยีนะคะ ที่เกี่ยวเนื่องกับการจัดการทางระบบสุขภาพนะคะ นำมาใช้ในการปรับปรุงหรือว่าพัฒนางานนะคะ รวมทั้งได้ทราบว่าแนวโน้มหรือว่าเทรนด์ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นในระดับ โลกหรือระดับประเทศของเรานะคะ ว่าจะมีทิศทางไปอย่างไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำคัญมากกับการที่จะนำไปสู่การสร้างหรือพัฒนาผู้นำให้มีมุมมองที่กว้าง แล้วก็เหมาะสมกับการที่จะ ทำงานให้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคตต่อไป อันนี้คือวิชาที่หนึ่งนะคะ น่าสนใจไหมคะ ค่ะวิชาที่สองนะคะ จะบอกว่าวิชาที่สองเนี่ยเป็น วิชาทฤษฎีทางการพยาบาลนะคะ ทฤษฎีทางการพยาบาลเนี่ยผู้เรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การ เข้าใจเกี่ยวกับทฤษฎี การวิเคราะห์การประเมินทฤษฎีการพยาบาล เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติการพยาบาล การศึกษาทางการพยาบาล แล้วก็การบริหารทางการพยาบาล รวมถึงการวิจัยทางการพยาบาลด้วยนะคะ จะบอกว่าทฤษฎีการพยาบาลเนี่ยเป็นศาสตร์เฉพาะของวิชาชีพนะคะ ซึ่งตรงนี้สำคัญค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเปรียบเสมือนเข็มทิศเลยนะคะ ให้สำหรับพยาบาลในการที่จะนำไปสู่การปฏิบัติการพยาบาล หรือว่าการทำวิจัยทางการพยาบาล เป็นกรอบแนวคิดได้เลยค่ะ อันนี้วิชาที่สองนะคะ สำหรับวิชาที่สามนะคะ วิชานี้จะเป็นวิชาระเบียบวิธีวิจัยและการพัฒนานวัตกรรมทางการพยาบาลนะคะ จุดเด่นของวิชานี้คือทำให้ผู้เรียนเนี่ยทราบถึงกระบวนการวิจัยขั้นตอนการทำวิจัยนะคะ และการพัฒนานวัตกรรมทางการพยาบาลด้วยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าจากการที่เราไปประชาสัมพันธ์หลักสูตรนะคะ วิชานี้เป็นวิชาท็อปฮิตที่มีผู้สนใจมากนะคะ เพราะว่านอกจากจะเรียนรู้เพื่อที่จะทำวิจัยได้แล้วนะคะ ใน สำหรับคนที่ต้องการทำตำแหน่งทางวิชาทำเขาเรียกว่าตำแหน่งความเชี่ยวชาญนะคะของพยาบาลนะคะ หรือว่า ซี แปด อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะต้องทำวิจัยที่เป็นในเชิงของการพัฒนานะคะ ซึ่งจากการที่เราไปประชาสัมพันธ์หลักสูตรเนี่ยพยาบาลหลายๆท่านที่จบปริญญาโทไปแล้วนะคะ หรือว่ายังไม่ได้เรียนปริญญาโทแล้วมีความประสงค์จะทำทำ ซี แปด นะคะ หรือจะเป็นผู้ตรวจนะคะ ก็มีความสนใจที่จะมาทบทวนความรู้ในวิชานี้นะคะ ซึ่งก็เป็นจุดเด่นนะคะของวิชานี้เลยนะคะ นี่ก็คือสามวิชาที่เราเปิดในภาคการเรียนภาคการศึกษาต้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ คือวิชาที่หนึ่งก็คือวิชาระบบสุขภาพกับทฤษฎีทางการพยาบาลนะคะ สองวิชานี้จะเป็นทฤษฎีล้วนค่ะนะคะ แต่วิชาที่สาม ระเบียบวิธีวิจัยและพัฒนานวัตกรรมอันนี้จะเป็นทฤษฎีนะคะ สองหน่วยกิตแล้วก็เป็น แลบ ก็คือทำกลุ่มวิจัยกับอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ อีกหนึ่งหน่วยกิตค่ะ อันนี้จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยในสามวิชานี้ค่ะ อาจารย์แนะนำนะคะว่าคนที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยควรจะสำเร็จการศึกษาขั้นต้นคือระดับปริญญาตรีนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อประโยชน์ในการเอาไปทำวิจัยหรือเอาไปเป็นมุมเพิ่มมุมมองเพิ่มโอกาสเนี่ยพยาบาลที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้บริหารนะคะก็สามารถที่จะมาเรียนเพิ่มพูนความรู้ตรงนี้ได้นะคะแล้วก็สำหรับผู้บริหารเองก็เหมือนกันค่ะบางทีเราทำงานประจำอยู่บางทีเราก็จะอยู่กับสิ่งเดิมๆเนาะถ้าเกิดว่าเราได้มาเรียนรู้หรือได้มาเอ่อเรียกว่าแลกเปลี่ยนหรือว่าเรียนรู้กับเพื่อนในคลาสด้วยอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มมุมมองแล้วก็ทำให้พัฒนางานได้กว้างขึ้นค่ะการจัดการเรียนการสอนโครงการสัมฤทธิบัตรเนี่ยเอื้อมากๆนะคะเราจัดการเรียนการสอนในภาคทฤษฎีเป็นออนไลน์นะคะ นะคะส่วนส่วนการสอบนะคะด้วยการที่เรายังขอคงคงในเรื่องของมาตรฐานคุณภาพในเรื่องของการวัดประเมินผลนะคะให้มีความเข้มข้นนิดนึงนะคะแล้วก็จะมีการ สอบหรือว่าทำ lab on-site นะคะเป็นบางครั้งก็คือมาเรียนที่คณะพยาบาลศาสตร์หรือว่ามาสอบที่คณะพยาบาลศาสตร์นะคะเป็นบางครั้งแต่โดยการเรียนในภาคทฤษฎีทั้งหมดนะคะ ผู้เข้าเรียนโครงการสัมฤทธิบัตรสามารถเรียนออนไลน์ได้เลยค่ะช่องทางการเข้า สมัครนะคะให้เปิดไปที่เว็บไซต์ของคณะพยาบาลศาสตร์นะคะพิมพ์ Google ก็ได้ค่ะก็จะเป็นคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะพอเข้าไปแล้วปุ๊บนะคะก็จะเป็น โครงการสัมฤทธิบัตรนะคะเลื่อนลงไปด้านล่างของหน้าเว็บไซต์ของคณะนะคะก็จะมีคำว่าโครงการสัมฤทธิบัตรคลิกเข้าไปได้เลยค่ะแล้วก็จะมีรายวิชาให้นะคะเลือกเลือกเรียนเลือกไปที่คณะพยาบาลศาสตร์นะคะแล้วก็มีรายวิชาทั้งสามที่อาจารย์กล่าวให้ฟังนะคะแล้วก็มีกำหนดระยะเวลาของการเปิดเรียนของแต่ละวิชาด้วยอย่างที่บอกอะค่ะใช้เวลาในการเรียนแต่ละวิชาประมาณ ห้าถึงหก สัปดาห์ซึ่งเราจะระบุเวลาเรียนไว้เรียบร้อยค่ะคำถามยอดฮิตก็คือ เรียนแล้วเอ่อเทียบโอนหน่วยกิตเข้าสู่หลักสูตรอะไรได้บ้างสามารถที่จะเทียบโอนได้ทั้งทั้งหมดเก้าหน่วยกิตนะคะอันนี้คือคำถามยอดฮิตว่าสามารถเทียบโอนได้หลักสูตรไหนนะจะบอกว่าทุกหลักสูตรนะคะแล้วก็ได้ทั้งหมดเก้าหน่วยกิตเลยนะคะ คำถามที่สองคือค่าเรียนเท่าไหร่นะคะนี่ก็จะบอกว่าค่าธรรมเนียมในการเรียนหรือว่าค่าเทอม ต่อรายวิชานะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะแล้วก็จะมีค่าสมัครวิชาละสามร้อยบาทนะคะอันนี้ซึ่งจะบอกว่าฟังดูเหมือนจะดูแพงแต่ลองไปดูนะคะว่า ค่อนข้างจะจะเรียกว่าถูกมากนะคะสำหรับการเรียนสัมฤทธิบัตรแล้วสามารถสะสมหน่วยกิตเทียบโอนเข้าสู่หลักสูตรระดับปริญญาโทได้ค่ะเราจะบอกว่าเราจัดการเรียนการสอนเป็นภาษาไทยนะคะก็สำหรับคนที่สามารถจบปริญญาตรีแล้วมีความพร้อมสามารถสื่อสารภาษาไทยได้บางบางบางทีเราจะมีต่างชาติที่เขาสนใจเนาะแต่ว่าจะบอกว่าของเรายังเป็นหลักสูตรที่เป็นภาษาไทยอยู่นะคะเราเปิดกว้างเลยค่ะ พยาบาลทั่วประเทศสามารถที่จะลงทะเบียนเรียนได้นะคะแต่ว่า เงื่อนไขของการสอบการวัดประเมินผลก็ต้องเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานค่ะอันดับแรกนะคะของวิชาชีพพยาบาลก็คือเรื่องของความรับผิดชอบนะคะความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ตนเองปฏิบัติในการดูแลผู้รับบริการหรือว่าผู้ป่วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นการปฏิบัติหน้างานอย่างเดียวนะคะเราจะต้องพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะเพราะว่าโลกหรือว่าวิวัฒนาการนะคะรวมถึงเชื้อโรคนะคะที่มัน เปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการปรับตัวไปเรื่อยๆนะคะตัวพยาบาลเองก็เหมือนกันค่ะก็จะต้องมีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งจะบอกว่าการเรียนรู้เนี้ยนอกจากที่เราจะแสดงถึงความรับผิดชอบในการพัฒนาตนเองเพื่อที่จะให้บริการผู้รับบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างมืออาชีพแล้วนะคะเรายัง เรียกว่าติดอาวุธให้กับตัวเองนะคะเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองให้ตัวเองมีสมรรถนะหรือมีความพร้อมนะคะ เท่าที่ทราบนะคะ หน่วยงานหรือว่าสถาบัน ประกอบการหรือว่าโรงพยาบาลเนี่ยเวลาที่เขาจะพิจารณาว่าจะเอาใครขึ้นมาเป็นผู้นำหรือผู้บริหารเนี่ยเขาก็จะประเมินดูสมรรถนะดูมุมมองนะคะดูความสามารถในการทำวิจัยดูความสามารถในการพัฒนางานซึ่งจะเห็นว่าสามวิชาที่เราเปิดสอนเนี่ยเป็นการเตรียมความพร้อมของพยาบาลให้ก้าวสู่ความเติบโตในวิชาชีพของตนเองได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ การการเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าสร้างความเชื่อมั่นของตัวเราเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรสัมฤทธิบัตรนะคะก็เป็นหลักสูตรหนึ่งหรือเป็นจุดหนึ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตนเองเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรของเรานะคะเรามีวิสัยทัศน์ของเราว่าเราจะเป็นสถาบันการศึกษานะคะชั้นนำนะคะที่ เพื่อตอบสนองความต้องการนะคะของสถานประกอบการและก็สุขภาวะของประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การจัดการเรียนการสอนหรือการออกแบบของเราเนี่ยขอให้เชื่อมั่นนะคะว่าเรามีประสบการณ์แล้วเราก็สามารถที่จะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดสมรรถนะนะคะตามที่ตัวเองต้องการได้แล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปนะคะจะบอกว่าผู้เรียนในละแวกที่มาเรียนนะคะเขาก็จะพูดให้ฟังเสมอนะคะว่าอาจารย์ที่นี่เข้าถึงง่ายนะคะแล้วก็ สามารถที่จะพูดคุยนะคะหรือว่าให้ข้อเสนอแนะได้นะคะซึ่งอันนี้จะบอกว่าผู้เรียนทุกคนเนี่ยมีความต้องการตรงนี้อยู่แล้วนะคะก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราเข้าถึงหรือพูดคุยหรือปรึกษาอาจารย์ได้อย่างง่ายนะคะมันก็จะเป็น จุดนำหรือว่าเส้นทางที่จะนำผู้เรียนไปสู่ความสำเร็จได้มากขึ้นค่ะก็สำหรับผู้เรียนที่สนใจในหลักสูตรสัมฤทธิบัตรนะคะอาจารย์ก็จะ บอกว่า จุดเริ่มต้นตรงนี้เรายังไม่จำเป็นจะต้องคิดว่าเอ้ยเราจบไปแล้วเราจะต้องไปเรียนสาขาอะไรนะคะเพราะอย่างที่อาจารย์บอกนะคะสามวิชานี้เราทำขึ้นมาเป็นวิชาแกนไม่ว่าณวันที่เราประสงค์จะเข้ามาเป็นนิสิตของมหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วจะขอเทียบโอนนะคะเข้าไปสาขาไหนดีจำเป็นต้องตัดสินใจตอนนี้ไหมอาจารย์จะบอกว่าไม่จำเป็นต้องตัดสินใจเลยนะคะ มาเรียนก่อนเก็บหน่วยกิตไว้ก่อนนะคะเหมือนเก็บเงินเข้าธนาคารนะคะแล้วก็เมื่อไหร่ที่เรามีความพร้อมเรามาสมัครเรียนนะคะผ่านการคัดเลือกเข้ามาเรียนเป็นนิสิตของคณะพยาบาลศาสตร์ในระดับปริญญาโทปุ๊บนะคะเราก็ไปเอาสิ่งที่เราเรียนไว้ในธนาคารนะคะเอามาเทียบโอนนะคะเราก็ไม่ต้องมานั่งเรียนนะคะนี่ก็เป็นการประหยัดเวลานะคะลดเวลาที่เราจะไปรบกวนที่ทำงานเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะอยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะหรือว่าพี่ๆที่สนใจนะคะไม่ว่าจะประสงค์เพื่อจะเทียบโอนหน่วยกิตหรือประสงค์เพื่อจะ upskill reskill ของเรานะคะทางคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ